มาครับวันนี้มาอัปเดตรถให้ชมนะครับ นี่ก็มีเทน่านะที่ยังว่างนะครับคันนี้ รถคันนี้เป็นรถเก็บสภาพใหม่ทั้งคันนะครับระบบไฟติดครบนะครับ หน้าไมล์ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะเนี่ยครับขึ้นหมดเลยนะครับ หน้าไมล์สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็มีไล่น็อตเลดมาแล้วเก็บสีเก็บอะไรมาแล้วนะครับคันนี้ กระจกอยู่ครบนะครับ ไฟใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่ครับล้อยางขึ้นใหม่เด้ออย่างนี้ ล้อโยโกนะครับยางใหม่นะครับก็ สีก็ สวยๆนะครับคันนี้นะ นี่นะครับ ปกโป่งปกปั๊มท่อเดิมนะครับปลายแท้นะครับ สวยๆเลยนะ คันนี้ผมขายแค่สองหมื่นนะครับคันนี้มีเล่มนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ นี่เลยนะครับ แกนอะไรไม่มีเชื่อมนะครับมีเบิกใหม่หมดเลยนะ นี่นะครับโช้คหลังก็เป็นของ วาย เอส แท้นะครับเป็นโซ่สเตอร์สี่หนึ่งห้านะครับ เนี่ยนะ ลื่นๆเลยนะครับ